ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม อี พี นี้นะครับพีชจะพาไปดูความน่าใช้ของเจ้า ซี สองร้อย นะครับผมตามในตลาดรถมือสองเนี่ย ซี สองร้อย เนี่ยจะมีน้อยมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับในตลาดมือสองส่วนใหญ่จะเป็นไม่ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ก็คือจะเป็นตัวไฮบริดไปเลย ซึ่ง ซี สองร้อย เนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงที่มันเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ดูแลรักษาง่ายค่าซ่อมไม่แพงนะครับที่สำคัญนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยมาออกรถที่นี่นะครับเรามี warranty ให้หนึ่งปี เพื่อความสบายใจของลูกค้าที่ซื้อไปจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องซ่อมนะครับผมสามารถซื้อรถมือสองไปใช้แต่มี warranty ติดไปให้สามารถเข้าเคลมที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้เลยนะครับนอกจากตัว warranty ที่เราแถมให้หนึ่งปีแล้วเรายังมีตัวรถสไลด์นะครับผมถ้ารถลูกค้าน้ำมันหมดหรือว่า เกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยครับสามารถเรียกรถสไลด์ได้ฟรีหนึ่งปีเลยนะครับผมก็แถมไปกับตัว warranty นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็คือเราการันตีให้เลยว่ารถทุกคันที่เราขายอยู่ที่เนี่ยไม่มีการชนหนักหรือว่าจมน้ำไมล์ก็เป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับข้อน่าใช้อีกอย่างหนึ่งของตัว ซี สองร้อย ตัวนี้นะครับคือด้วยความที่มันเป็น Mercedes-Benz นะครับมันซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้วลูกค้าที่ซื้อไปต่อเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเบื่อก็คือเอามาขายขายค่อนข้างง่ายนะครับ นี่คือข้อได้เปรียบของตัว Mercedes-Benz นะครับด้วยความที่เป็นเจ้าตลาดนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมก็อยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ครับรถที่ แอล เอ สี่คูณสี่ นะครับส่วนใหญ่เรามีคอนเซ็ปต์ที่ไมล์น้อยไมล์แท้ สภาพดีนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันนะครับ อี พี นี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ